โอ้ติดมากครับพี่ แต่วันนี้เยอะมาก เยอะเกิน
เยอะเกินปกติ
เพราะรถไม่เคยดับเรียงขนาดนี้พี่
ภาษาเรือเขาบอกว่าน้ำใหญ่น้ำลมพัดน้ำทะเลเข้ามา
อันนี้เป็นมากี่วันแล้วครับอย่างนี้
ทีนี้มา2 วัน
การจราจรวันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็ถ้าเขาออกติดเท่าที่เห็นติดนิดนึงพอน้ำมันหนุนในเลนซ้ายก็เบี่ยงเลนขวากันแล้วก็สวนทางกันลำบาก
เป็นไงพี่ดับปะดับเลยเหรอ
ดับเลยครับ
ดับเลยเป็นไงบ้างพี่เจอแบบนี้ละ
โอ้แย่แย่ครับ ไปทำงานไม่ทันเลยพี่
ปัญหาเช้านี้ ช่วงตั้งแต่ 7 นาฬิกานะจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ 8:40 แล้วนะฮะ ก็ปรากฏว่ามันเรื่องของน้ำทะเลหนุนครับน้ำทะเลหนุนซึ่งสูงที่สุด
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมครับแถวนี้
อ๋อไม่ครับในรอบปีนี้รู้สึกครั้งนี้ครั้งแรกครับที่ว่าน้ำทะเลสูงมากทีเดียว ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบนะฮะเรื่องการหลีกเลี่ยงเส้นทางเส้นถนนสุขสวัสดิ์ช่วงสามแยกพระสมุทรเจดีย์จนถึงป้อมประจุน เพราะเนื่องจากว่าถนนเส้นนี้ขณะนี้น้ำขึ้นสูง 30-40 เซน แต่ว่ารถเล็กยังไปได้นะฮะรถเล็กยังไปได้แต่ว่าช้านะครับ แต่ปัญหาคือเรื่องการจราจรเนี่ย ช่วงท้ายแถว จากช่วงสามแยกพระสมุทรเจดีย์จนถึง ประมาณ1 กิโลจากสามแยกพระสมุทรเจดีย์นะฮะทางเข้ากรุงเทพนะฮะ
อยากให้หลีกเลี่ยงนิดนึง
ครับผมครับ